สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังกลับมาพบกันนะคะกับรายการแม่ครัวหัววิทย์ by ครูชมดีค่ะขณะนี้นะคะเรากำลังออกอากาศผ่านทาง www.onlive.rmutp.ac.th และก็ทาง Facebook นะคะแล้วก็ YouTube ใช้คำค้นว่า RMUTP Live รวมถึงเรายังออกอากาศผ่านเสียงตามสายในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครไปพร้อมๆกันเป็นประจำด้วยค่ะและในสัปดาห์นี้นะคะเรื่องราวดีๆมีมาฝากคุณผู้ฟังกันอย่างแน่นอนโดยที่เรื่องราวที่นำมาเสนอก็ยังคงเป็นเนื้อหาสาระทางวิทยาศาสตร์อาหารและก็โภชนาการกับสิ่งรอบตัวเรานะคะที่อยู่คู่กับคุณผู้ฟังอยู่ในชีวิตประจำวันของเราแทบจะตลอดทั้งวันเลยในเรื่องของอาหารมาฝากคุณผู้ฟังกันค่ะในสัปดาห์นี้นะคะเราก็จะมาเติมเต็ม เรื่องที่เราพูดถึงในครั้งก่อนๆเป็นอาหารมื้อหลัก3มื้อ มื้อเช้า มื้อกลางวัน มื้อเย็น วันนี้ค่ะอย่างที่บอกว่าเราเติมเต็มเพราะว่าเป็นเรื่องราวของอาหารว่างนั่นเองค่ะ อาหารว่างนะคะของไทยเนี่ยก็ต้องบอกว่าแตกต่างจากประเทศอื่นๆ ที่อื่นๆ อาหารว่างของไทยถือเป็นเสน่ห์หนึ่งของวัฒนธรรมการกินที่สะท้อนนะคะถึงความมีวัฒนธรรมภูมิปัญญาของคนในสมัยโบราณในอดีต แล้วก็สะท้อนถึงความหลากหลายของวัตถุดิบความอุดมสมบูรณ์นะคะทั้งในน้ำมีปลาในนามีข้าว และ ก็ความอร่อย ที่เป็นเอกลักษณ์ของอาหารว่างไทย ซึ่งถ้าเป็นคนไทยนะคะอย่างเราเนี่ยก็คุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะคะมีหลากหลายเมนูอาหารว่างมากๆที่ไม่ใช่แค่ ทำให้เราอิ่ม ทำให้เราอร่อยแต่บางครั้งยังเป็นอาหารตาได้ด้วยสะท้อนให้เราเห็นเลยนะคะถึงความตั้งใจการที่ผู้ผลิตให้ความคิดสร้างสรรค์แฝง องค์ประกอบที่เป็นประโยชน์ทางโภชนาการในอาหารเหล่านั้นประกอบกันเป็นอาหารว่างแบบไทยของเรา ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องนะคะที่เราอยากจะหยิบมาฝากคุณผู้ฟังกันในสัปดาห์นี้ค่ะก่อนอื่นเลยเนี่ยเรามาทำความเข้าใจว่าอาหารว่างคืออะไรคิดว่าคุณผู้ฟังหลายๆท่านก็พอได้ยินชื่อนะคะเราก็จะรู้ไปโดยอัตโนมัติของเราเลยว่าอ๋ออาหารว่างก็จะเป็นอาหารที่เรากินที่เราทานเนี่ยแหละในช่วงมื้อระหว่างมื้อหลักก็จะเป็นอาหารว่างนะคะ โดยที่อาหารเหล่านั้นเนี่ยมีหลากหลายเมนู จะท็อปฮิต 20 อันดับ 10 อันดับ 50 อันดับ เราก็สามารถที่จะ list ให้ได้ เพราะเมนูอาหารของเรามีเยอะมากนะคุณผู้ฟัง ซึ่งก็ต้องบอกว่าในความชอบของแต่ละคนเนี่ยที่แตกต่างกันไปก็อาจจะทำให้ถ้าจะต้องบอกอาหารว่างยอดฮิตหรือว่าอาหารว่างในดวงใจที่ เราเนี่ยมักจะทานอยู่เป็นประจำเนี่ยมีอะไร คิดว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงจะมีความเหมือนแล้วก็มีความแตกต่าง โดยที่ถ้ามารวบรวมกันเนี่ยเมนูเป็นร้อยแน่นอน ซึ่งดังนั้นค่ะวันนี้ก็เลยอยากจะเอาเรื่องราวของอาหารว่างเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมาฝากคุณผู้ฟังกันค่ะ ก่อนแรกเลยนะคะเรามานิยามคำว่าอาหารว่างกัน บางครั้งอาหารว่างระหว่างวันของเราก็กลายเป็นอาหารหลักที่หนักแน่น คราวนี้อาหารว่างล่ะคืออะไร อาหารว่างแน่นอนค่ะ ไม่ใช่อาหารมื้อหลัก เป็นอาหารระหว่างมื้อ เป็นอาหารประเภทเบาๆ มีปริมาณอาหารน้อยกว่า พอแม่ครัววิทย์บอกไปว่าเป็นอาหารประเภทเบาๆถ้าพูดกันเป็นภาษาพูดก็พอที่จะนึกภาพตาม พอเป็นภาษาที่เป็นทางการปุ๊บ เอ๊ะ คืออะไรอาหารประเภทเบาๆ เพราะดูบางชนิดบางเมนูเนี่ยน้ำหนักก็ไม่ใช่น้อยไม่เบานะคะดูที่อะไร ดูที่ปริมาณอาหารที่เราบริโภคของกลุ่มอาหารว่างนั้นเนี่ยไม่ได้เยอะไม่ได้ปริมาณมากเท่ากับมื้ออาหารหลัก แต่ก็แอบวงเล็บแต่ ในบางครั้งอาหารว่างของเราก็จัดแน่นจัดหนักจัดเต็มเช่นเดียวกันนะคะแต่ความจริงแล้วอาหารว่างก็จะเป็นอาหารระหว่างมื้อที่มีปริมาณอาหารน้อยกว่า แล้วก็ในส่วนของคุณค่าทางโภชนาการนะคะในบางครั้งเนี่ยอาจจะเน้นหนักไปที่สารอาหารตัวใดตัวหนึ่งซะมากกว่าในส่วนของ อาหารที่เรารู้ว่าเป็นอาหารประจำมื้อเนี่ยอาจจะเป็นในอาหารกลุ่มที่เป็นข้าวเป็นเส้นเป็นก๋วยเตี๋ยวหรือเป็นในกลุ่มของอาหารบลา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 นะคะที่มีให้เราเลือกมากมายหลายชนิดแต่พอมาเป็นอาหารว่าง ก็จะมีทั้งกลุ่มที่เป็นอาหารคาวอาหารหวานอาจจะเป็นเส้นก็ได้อาจจะเป็นข้าวก็ได้แต่จะมีปริมาณขนาดของอาหารที่ลดลงมาจากอาหารมื้อหลักในบางครั้งขนาดของชิ้นอาหารจะมีความเล็กเป็นชิ้นเล็กๆขนาดพอคำหยิบรับประทานได้ง่ายแล้วก็ในบางครั้งจะมีการรับประทานอาหารว่างควบคู่ไปกับเครื่องดื่มอาจจะเป็นเครื่องดื่มร้อนหรืออาจจะเป็นเครื่องดื่มเย็นหรือจะเป็นน้ำผลไม้อย่างใดอย่างหนึ่งก็สามารถที่จะประกอบเข้าคู่กันให้อาหารว่างตอบโจทย์ระหว่างวันของเราได้ คราวนี้มาดูชนิดของอาหารว่าง อาหารว่างแบ่งตามรสชาตินะคะ ก็จะแบ่งได้2ชนิดคือเป็นอาหารแบบคาวกับอาหารแบบหวาน โดยอาหารว่างเนี่ยถ้าจะแบ่ง ที่ไม่ได้แบ่งตามชนิด แบ่งตามเป็นประเภท ก็จะแบ่งได้เป็นอาหารว่างที่เป็นอาหารแบบแห้ง เช่นข้าวตังหน้าตั้ง ขนมจีบซาลาเปา สาคูไส้หมู ปั้นสิบนึ่ง หรือจะทอด คุกกี้ บิสกิต กลุ่มเบเกอรี่นะคะ ก็จะเป็นอาหารว่างที่เป็นอาหารแบบแห้ง หรือจะเป็นประเภทที่2 อาหารว่างที่เป็นอาหารแบบน้ำ ก็อาจจะเป็นในกลุ่มของก๋วยเตี๋ยว มีในส่วนของโจ๊ก หรืออาจจะเป็นเครื่องดื่ม กลุ่มเครื่องดื่มร้อน เครื่องดื่มเย็น หรือน้ำผลไม้ ก็จะจับเป็นกลุ่มอาหารว่างชนิดอาหารที่เป็นแบบน้ำ ประเภทที่3 เป็นอาหารว่างประเภทกับแกล้ม อาหารแบบนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของ กลุ่มที่เป็นเหมือนอาหารกลุ่มยำ กลุ่มอาหารขนมขบเคี้ยวของทอดนะคะ หรือพูดง่ายๆว่าจะพูดว่าเป็นอาหารประเภทกับแกล้มก็ดูอาจจะ มีความเอ็นเอียงนะคะ ไปทางในกลุ่มที่ต้องรับประทานกับเครื่องดื่มประเภทแอลกอฮอล์ แต่ถ้าจะพูด อีกมุมนึงก็จะเป็นอาหารว่างประเภทที่เป็นเหมือนอาหารขบเคี้ยว ที่รับประทานเพื่อความเพลิดเพลิน มีลักษณะ texture ที่ให้ความกรอบ แล้วก็ความรสชาติที่ ช่วยให้เรารู้สึกมีความเข้มข้นในรสชาติเผ็ด ในรสชาติเปรี้ยวนะ หรือรสชาติมันก็ให้มีความเด่นชัด ประเภทที่4 เป็นอาหารว่างแบบที่เป็นค็อกเทล อาหารว่างแบบค็อกเทลนะคะ ได้แก่พวกแซนด์วิช แล้วเขาก็นำมาตัดให้เป็นชิ้นเล็กๆ หรือทำเป็นออเดิร์ฟชนิดต่างๆ มีข้าวเกรียบทอด มันทอด ถั่วทอดนะคะ หรือในกลุ่มของ อาหารที่เราสามารถที่จะทานในลักษณะที่เป็นค็อกเทล เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ มีไม้จิ้มนะคะ สำหรับ1คำที่ทานเข้าไป ก็จะเป็นประเภทของอาหารว่างที่แบ่งตามลักษณะ คราวนี้เนี่ยในกลุ่มของอาหารว่างก็ยังมีนะคะ ทั้งแบบไทยแล้วก็แบบนานาชาติ เรารู้อยู่แล้วแหละว่าอาหารว่างแบบไทยมีทั้งคาวทั้งหวานนานาชนิด ส่วนแบบนานาชาติล่ะคะ นานาชาติเนี่ยถ้าเป็นออกแนวทางอาหารว่างแบบจีน ก็จะมีโจ๊กก๋วยเตี๋ยวเกี๊ยวน้ำ ขนมเปี๊ยะเปาะเปี๊ยะสดซาลาเปาขนมจีบ หรือเป็นอาหารว่างแบบสากลนะคะนิยมจัดในงานเลี้ยงเพื่อที่ไม่ได้รับประทานเป็นอาหารมื้อหลักเพราะว่างานเลี้ยงส่วนใหญ่บางครั้งเนี่ยอาจจะเป็นทางช่วงค่ำกลางคืนก็จะได้ไม่ต้องให้ผู้บริโภคได้รับปริมาณอาหารที่มากเกินความต้องการ ก็จะเป็นในกลุ่มของแซนด์วิชเป็นเค้กเป็นเยลลี่ผลไม้ไอศครีมใน portion หรือในปริมาณที่ serving size เนี่ยไม่เยอะมากนะคะในการทานในแต่ละครั้ง อันนี้เนี่ยก็เป็นในรูปแบบนะคะของอาหารว่างนะคะที่อยากจะนำมาฝากคุณผู้ฟังให้ได้รู้จักกัน แต่เดี๋ยวเราจะมาเปิดครัวกันในช่วงที่2ของรายการซึ่งในวันนี้เราจะเปิดครัวทำอาหารว่างอะไรฝากติดตามกันส่วนช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังก็ขอต้อนรับนะคุณผู้ฟังกลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการแม่ครัวหัววิทย์ by ครูชมบีค่ะ และในวันนี้นะคะเราได้เกริ่นกันไว้ในช่วงแรกนะคะว่าเราจะเปิดครัวหัววิทย์ทำอาหารว่างกันค่ะ อาหารว่างของเรานะคะจะทำอะไรกันดีนะคะซึ่งถ้าถามส่วนตัวแล้วนะคะแม่ครัวหัววิทย์ก็เป็นคนที่ชอบทานอาหารว่างที่มีรสชาติไม่ได้มีรสชาติที่ จืดจนเกินไปไม่ได้หมายความว่าต้องใส่เครื่องปรุงให้เยอะ ในปริมาณมากๆนะคะเพียงแต่อยากให้มีความแซ่บความเผ็ดนะคะเพื่อที่จะได้ช่วยให้เราเนี่ยรู้สึกนะคะมีความ เรียกความสดชื่นนะคะของร่างกายเพื่อให้พร้อมในการทำงานในแต่ละวันโดยเฉพาะช่วงบ่ายๆช่วงกลางวันนะคะช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่เราควรจะต้องมีชีวิตชีวาให้มากนะคะไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าใครนะคะต้องกลับไปเรียนหรือไปนั่งฟัง ประชุมนั่งเรียนในห้องนะคะแล้วรู้สึกไม่สดชื่นนะคะไม่กระปี้กระเป๋าเนี่ยก็อาจจะทำให้รู้สึกถึงอาการง่วงนะคะง่วงเหงาหาวนอนกันเกิดขึ้นได้อ่ะงั้นวันนี้แม่ครัวหัววิทย์ขอเปิดครัวทำสลัดโลกันค่ะสลัดโลในวันนี้นะคะคิดว่าคุณผู้ฟังหลายท่านเนี่ยก็คงจะทานกันอยู่บ่อยๆเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งอาหารว่างบางคนก็เลือกที่จะเป็นอาหารหลัก อาจจะเป็นอาหารหลักในมื้อเย็น เพราะว่าในสัดส่วนของปริมาณสารอาหารที่เราจะได้รับในกลุ่มไขมันกับคาร์โบไฮเดรตเนี่ยไม่มากจนเกินไปนะคะแล้วก็เป็นเมนูอาหารที่ทานได้ทุกเพศทุกวัยที่สำคัญเขาเน้น ไปที่ผักแล้วก็ผลไม้ในองค์ประกอบของการทำสลัดโรลนั่นเองค่ะแล้ววันนี้เราทำอะไรดีนะคะวันนี้เราก็จะทำสลัดโรลนะคะแบบรวมมิตร รวมมิตรของเราในที่นี้ก็แล้วแต่เรานะคะว่าเราอยากจะให้รวมมิตรอะไรอาจจะเป็นรวมมิตรทะเล หรืออาจจะเป็นรวมมิตรปูอัดทูน่า หมูยอหมูสับไส้กรอกอันนี้เราก็สามารถที่จะทำได้ ในส่วนวันนี้นะคะที่จะมาทำก็มีองค์ประกอบของปูอัดทูน่าในน้ำแร่อย่าไปเลือกในน้ำมันเพื่อที่จะได้ลดปริมาณไขมันที่เราจะได้รับไส้กรอกแล้วก็หมูยอ องค์ประกอบหลายๆอย่างเนี่ยบางที นำมารวมกันใน1ชิ้นในโรเดียวกันเนี่ยอาจจะแน่นจนเกินไปคุณผู้ฟังก็อาจจะแบ่งโรนึงเป็นในส่วนของปูอัดโรนึงเป็นทูน่าโรนึงเป็นไส้กรอกโรนึงเป็นหมูยอเวลาทานนะคะจะได้มีความหลากหลายของแต่ละโร แล้วก็จะได้เกิดความ ไม่จำเจของรสชาติในการกินอาหารว่างมื้อนั้น คราวนี้องค์ประกอบหลักที่สำคัญนะคะตัวต่อมาก็จะเป็นแป้งที่ห่อ ก็จะเป็นแป้งที่เราเรียกกันว่าแป้งปอเปี๊ยะเวียดนามจะอยู่ในรูปแบบแห้งถ้าเราจะนำมาใช้เราก็ต้องเอาไปแช่น้ำเพื่อให้ความ เรื่องของน้ำเนี่ยสามารถจะซึมเข้าไปในแป้งนะคะแล้วแป้งก็จะเกิดการคืนตัวเป็นแป้งที่มีความนุ่มความเหนียวให้เราสามารถที่จะนำมาทำเป็นสลัดโรลได้ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็จะเป็นในกลุ่มของผักนะคะผลไม้เราจะใส่อะไรใส่ผักสลัดหรือกรีนโอ๊กหรือจะเป็นแครอทขูดเส้นจะเป็นแตงกวานะคะหรือจะเป็นข้าวโพดนำมาแกะเป็นถั่วลันเตานะคะหรือว่าจะเป็นใน ส่วนของ องค์ประกอบผักผลไม้อย่างอื่นเรามาใส่เพิ่มก็สามารถที่จะเอามา adapt เพิ่มเติมได้ในสลัดโรล คราวนี้ในส่วนผสมของน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มก็จะเป็นน้ำจิ้มที่จะเป็นน้ำมันงาแบบญี่ปุ่นอย่างนั้นก็มีขายสำเร็จเลยนะคะหรือเราจะทำขึ้นมาเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดหรือถ้าอยากจะให้เป็นเหมือนน้ำจิ้มเหมือนเป็นซอสมาโย นะคะก็มีในส่วนของการผสมกันนะคะมีมายองเนสเอาผสมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ได้หรือจะมาผสมในส่วนของน้ำจิ้มซีฟู้ดกับวาซาบิเราก็สามารถที่จะใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการ create ส่วนผสมที่เป็นน้ำจิ้มหรือเป็นซอส dip เนี่ยแหละได้แต่ในที่นี้นะคะก็เอาเป็นตัว original แล้วกันเป็น น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะส่วนผสมของน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะก็จะมีพริกขี้หนู40กรัมกระเทียมไทย30กรัมผักชี30กรัมน้ำเชื่อมนะคะ30กรัม น้ำมะนาว 50 กรัม น้ำปลา 40 กรัม เกลือ 2 กรัม และก็ตัวที่ขาดไม่ได้ช่วยเพิ่มรสชาติคือน้ำกระเทียมดอง 20 กรัมค่ะ เมื่อเรามีวัตถุดิบแล้วทั้งตัวที่เป็นสลัดโรลกับน้ำจิ้ม เราก็มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะนำ วัตถุดิบของเรานะคะ ตัวไหนที่จะต้องล้างก่อนมาบริโภคก็ล้างให้สะอาด จะแช่ในส่วนของ สารที่ช่วยในการล้างสารพิษจากผัก ไม่ว่าจะเป็นด่างทับทิมหรือตัวผงฟูนะที่เราจะมาใช้เพื่อช่วยลดปริมาณสารเคมีที่ปนมากับผักนะคะ เราก็สามารถที่จะทำได้ในกลุ่มผักสด ล้างให้เรียบร้อยแล้วก็นำมาหั่น อันไหนนำมาหั่นฝอย อันไหนนำมาหั่นเป็นชิ้น แล้วก็หั่นแล้วก็เตรียมส่วนผสมแยกเป็นกลุ่มๆเอาไว้ จากนั้นสเต็ปที่2 เราก็จะนำแป้งที่เราไปแช่น้ำไว้แล้วนะคะนำมาวางเพื่อที่จะม้วนโรล ในบางครั้งนะคะ แป้งเนี่ยแต่ละแผ่นก็จะมีรูปลักษณ์ต่างกัน อาจจะเป็นแผ่นกลม อาจจะเป็นแผ่นสี่เหลี่ยม เราก็ดูในสัดส่วนที่เราอยากจะโรลต่อชิ้นนั้นๆ ในบางที่นะคะ อาจจะไม่ได้ใช้แป้งปอเปี๊ยะเวียดนาม ก็จะใช้เป็นเส้นเหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ ก็สามารถที่จะทำได้ ก็จะออกแนวเหมือนก๋วยเตี๋ยวลุยสวน จากนั้นเราก็นำแป้งมาวาง แล้วก็เรียง ผัก เรียง ตัวที่เป็น องค์ประกอบอื่นๆ ผลไม้ ปูอัดทูน่า ไส้กรอก หมูยอ เรียงใส่ไว้ให้เต็ม แล้วก็ขั้นตอนต่อมาก็คือการที่เราจะต้องม้วน การที่เราจะม้วนเนี่ยต้องระวัง เพราะในบางครั้งเราอาจจะม้วนแล้วเกิดการแตกของ ตัวที่เรานำมาเรียงของวัตถุดิบที่เราใช้ ดังนั้นปริมาณที่เหมาะสมในการวางบนตัวแป้งของเราเนี่ยนะคะ ก็ควรจะวางนะคะ ประมาณในส่วนของ 2/3 ของแผ่นแป้ง แล้วเวลาม้วนเราก็ควรที่จะทำการกดลงไปสักเล็กน้อย ไม่ต้องกดแรงมากจนเกินไป เพื่อไม่ให้เกิดการดันนะคะ หรือการปลิ้นแตกขององค์ประกอบภายในสลัดโรล จากนั้นค่ะ เมื่อเราม้วนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำมาตัดให้เป็นชิ้นขนาดพอคำ ในบางครั้งเนี่ยเราอาจจะตัดในลักษณะที่เราเรียกว่าเป็นท่อน หรือจะเป็นชิ้น ถ้าเป็นชิ้นเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ อุปกรณ์ เช่นส้อม เช่นตะเกียบ คีบ แล้วก็จิ้มน้ำจิ้ม แล้วก็กินได้เลย หรือในบางครั้งเราอาจจะเป็นท่อนยาวขึ้นมาหน่อย ก็จะใช้ในการจิ้ม แล้วก็ให้กัดไปทีละส่วน ก็สามารถที่จะทำได้ เมื่อในองค์ประกอบของสลัดโรลเราเรียบร้อย เราก็จะทำน้ำจิ้มของสลัดโรลทานกัน ที่เตรียมไว้นะคะเราก็จะนำส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยมาทำการปั่น แล้วก็ปั่นให้ละเอียดจนได้ออกมาเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดชิมรสชาติตามที่เราชอบแล้วก็ดีต่อสุขภาพไม่เค็มจนเกินไปนะคะไม่เปรี้ยวมากมีความเป็นกรดมากจนเกินไปแล้วก็ไม่หวานจนเกินไป เราก็จะได้ในส่วนของน้ำจิ้มซีฟู้ดออกมา และอย่างที่บอกถ้าใครอยากจะได้เป็นน้ำจิ้มแบบน้ำสลัด spicy mayo เราก็ นำน้ำจิ้มซีฟู้ดที่เราทำนี่แหละมาผสมกับครีมมายองเนสในอัตราส่วน1:1 แล้วผสมให้เข้ากันเท่านี้ก็ได้น้ำจิ้มสลัดโรที่ทำเองไม่ต้องใส่สารกันบูดไม่ได้ซื้อน้ำจิ้มที่สำเร็จมาก็จะดีต่อสุขภาพมากขึ้นนั่นเอง เป็นหนึ่งเมนูที่อยากแนะนำให้คุณผู้ฟังทานกันเป็นอาหารว่างได้ทั้งคุณประโยชน์นะคะของผักผลไม้ปริมาณพลังงานอาหารที่จะได้รับไม่มากจนเกินไปแล้วก็ทำให้เราเนี่ยมีความรู้สึกในการที่เราเนี่ย มีความสดชื่นเรียกความพร้อมบูสต์ให้กับร่างกายเรานะคะพร้อมที่จะทำงานในอีก part ต่อไป แล้วก็ค่อยไปรับประทานมื้อหลักในมื้อถัดต่อไปให้มีปริมาณมากขึ้นนั่นเองก็เป็นหนึ่งเมนูที่อยากมาฝากคุณผู้ฟังกันนะคะอ่ะยังมีเวลาขอแถมเครื่องดื่มหน่อยแล้วกันนะคะเครื่องดื่มเนี่ยก็เป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพนะคะเป็นอะโวคาโดกีวีโยเกิร์ตนะคะเป็นเครื่องดื่มที่มีความนุ่มเนียน เปรี้ยวๆหวานๆนะคะหวานจากน้ำผึ้งเปรี้ยวจากโยเกิร์ต แล้วก็มีความนุ่มลื่นละมุนจากอะโวคาโด เราใช้อะโวคาโดนะคะหั่นเป็นชิ้นๆ2ลูกใช้กีวีเขียวๆนะคะเราก็หั่นมา 2-3 ลูกโยเกิร์ตรสธรรมชาติ1ถ้วยน้ำเชื่อม 1/4 ถ้วยน้ำผึ้ง 1/4 ถ้วยน้ำแข็งบด1แก้วแล้วก็เกลือป่นผสมไอโอดีนเล็กน้อยค่ะวิธีการทำใส่ทุกอย่างที่เราพูดเมื่อกี้ลงในโถปั่นปั่นให้เข้ากันแล้วก็เติมน้ำผึ้งน้ำแข็งในตอนท้ายพอปั่นให้เข้ากันละเอียดเทใส่แก้วแค่นั้นค่ะก็ทานได้อร่อย จะให้ดีนะคะทานคู่กับสลัดโรลที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้ก็จะเป็น เรื่องของอาหารว่างที่เป๊ะปังอลังการแน่นอนค่ะค่ะก็ฝากคุณผู้ฟังไว้นะคะสำหรับเรื่องราวของอาหารว่างที่ใช่ที่ตอบโจทย์ให้เราดีต่อสุขภาพแล้วก็ดีต่อใจนั่นเองค่ะส่วนใน เรื่องราวของอาหารนะคะจะมีอะไรอีกก็ฝากคุณผู้ฟังติดตามกันส่วนในสัปดาห์นี้เวลาหมดลงไปแล้วแต่เพียงเท่านี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆนะคะจาก www.sgethai.com www.aroimag.co www.gourmetandcuisine.com ที่มีข้อมูลดีๆนะคะให้แม่ครัววิทย์ได้รวบรวมมาฝากคุณผู้ฟังกันในสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้าจะเป็นเรื่องราวอะไรฝากติดตามสัปดาห์นี้สวัสดีค่ะ